ครับ สวัสดีครับ ผมโทนี่ภัสกรบุญพงศ์มาเจอกันอีกแล้วครับกับเรื่องราวดีๆครับที่เราจะมาแบ่งปันกันนะฮะในวันนี้ผมมีเรื่องราวของการทำการตลาดออนไลน์นะครับมาเสนอกับทุกท่าน นั่นก็คือเกี่ยวกับการโพสต์เว็บบอร์ดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายๆมากนะครับ แล้วก็จะมาแบ่งปันกันในวันนี้นะครับ สำหรับความสำคัญของการโพสต์เว็บบอร์ดเนี่ยนะครับ มันก็มีเปรียบเสมือนกับการสร้างหน้าเว็บเพจนะครับขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นหน้าเว็บเพจที่ สร้างลิงก์นะครับเข้ามาในเว็บไซต์ของเรานะครับ ปกติเนี่ยถ้าเรามีแค่เว็บไซต์ ยกตัวอย่างเช่นเรามีเว็บไซต์สำเร็จรูปหรือว่าเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ richtimeteam อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่เพียงพอนะครับ เรามีเว็บไซต์เสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่ผมพูดอยู่ตลอดนั่นก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องมีการ โปรโมทเว็บไซต์นะครับ เพื่อให้ ผู้มุ่งหวังนะครับ หรือว่าผู้ที่สนใจเนี่ยเข้ามาในเว็บไซต์ของเราได้ให้มากที่สุดนะครับ ซึ่งอันนั้นก็คือเป็นโอกาสที่เราจะได้ผู้มุ่งหวังมากขึ้นด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นในส่วนของการโพสต์เว็บบอร์ดนี่เป็นเรื่องที่ง่ายๆนะครับ แล้วก็สามารถทำได้ทุกคนนะครับ ก็ถ้าอยากมีเว็บเพจที่เพิ่มหน้าเว็บเพจได้มากขึ้นนะมันก็จะต้องขยันโพสต์กันหน่อยละครับนะฮะ ตรงนี้คือความสำคัญของเรื่องของเว็บบอร์ดนะครับ เอาละครับ เรามาดูวิธีการกันนะครับสำหรับวิธีการนั้นมีด้วยกัน สี่ ขั้นตอนนะฮะ เริ่มต้นด้วยจากการเตรียมเนื้อหา นะครับ ซึ่งอาจจะมีการเตรียมเนื้อหาโดยการที่เรา ไปเรียนรู้วิธีการเขียนคอนเทนต์นะครับ หรือเนื้อหาเนี่ยนะครับ เพื่อให้สร้างแรงจูงใจให้ได้นะครับ หรือวิธีที่ง่ายที่สุดการเรียนรู้จากการดูโฆษณาทีวีก็ได้นะครับ หรือว่าเราไปเรียนรู้วิธีการคิดสร้างสรรค์แบบอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ อันนี้จะช่วยเราได้เยอะนะฮะ อันนี้คือเตรียมเนื้อหาเสร็จนะครับ พอเตรียมเตรียมเนื้อหาเสร็จนะครับ ขั้นต่อมานะครับ ขั้นต่อมาก็คือ เรื่องของ การหาเว็บบอร์ดนะครับ ท่านอาจจะหาใน Search Engine ไม่ว่าจะเป็น Google นะครับ หรือว่าเป็น เอ็ม เอส เอ็น เป็น Yahoo ก็ได้นะครับ โดยประเภทของเว็บบอร์ดนี่จะแบ่งออกเป็น สอง ชนิดด้วยกันก็คือ ต้องสมัครสมาชิกกับ ไม่ต้องสมัครสมาชิกนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องมีการสมัครสมาชิก เพราะว่าอะไรครับ เรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ใน ล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีการกำหนดนะครับ ให้ผู้ที่จะโพสต์เว็บบอร์ดเนี่ยแสดงตัวตนนะครับ นี่ก็เป็นทางด้านกฎหมายคอมพิวเตอร์นะครับ ขั้นตอนที่สามครับ พอหาเว็บบอร์ดเสร็จแล้วนะครับ ไปสู่เรื่องของการโพสต์นะครับ โพสต์อย่างไรนะครับ ให้ได้ผู้มุ่งหวังนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายคือการติดตามผล การประเมินผลครับว่าสิ่งที่เราโพสต์ไปเนี่ยนะครับ เราเช็คในอีเมลของเรา เราเช็คในสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ย มันคุ้มค่าหรือว่ามันมันโอเคไหมกับสิ่งที่เราทำไปนะครับ สี่ขั้นตอนเตรียมเนื้อหาหาเว็บบอร์ด โพสต์แล้วก็ติดตามผลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละ หัวข้อกันเลยครับ เริ่มต้นที่การเตรียมเนื้อหานะครับ การเตรียมเนื้อหาเนี่ยนะครับ ผมก็จะทำง่ายๆก็คือทำใน Word เลยนะครับ นี่ครับเนื้อหาที่ผม ผมจะแบ่งหมวดหมู่อย่างนี้นะครับ ผมจะพูดเสมอนะครับว่าการจะเตรียมคอนเทนต์หรือเตรียมเนื้อหาเนี่ยเราจะต้องไปดูเรื่องของเป้าผู้มุ่งหวังนะครับหรือกลุ่มเป้าหมายก่อนนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับกลุ่มเป้าหมายที่ผมเตรียมไว้คือหมวดหมู่บริโภค ผู้บริโภคก็รักสุขภาพนะครับ แล้วก็โดยทั่วไปครับ หัวข้อในเว็บบอร์ดเนี่ยมันจะมีความ คล้ายคลึงกันนั่นก็คือ มีหัวข้อก็คือการพาดหัวข่าวนะครับซึ่งตอนนี้ผมเตรียมไว้เนี่ยอาจจะเตรียมไว้หลายๆหัวข้อก็ได้ครับเป็นสักสิบ สิบหัวข้อก็ได้นะครับเพื่อสับเปลี่ยน สับเปลี่ยนกันนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการที่เรียกว่า ผู้มุ่งหวังเนี่ยเขาดูแล้วเกิดแบบอันนี้ก็ ธรรมดาไปนะครับอันนี้ก็น่าเบื่ออะไรประมาณนี้นะครับเราก็ต้องเตรียมหลากหลายหัวข้อเพื่อดึงดูดกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นผม เตรียมเรื่องของกาแฟมารุมรมิตาสุขภาพต้องมาก่อนนะครับพาดหัวข่าวนะครับเปลี่ยนนิยามการดื่มกาแฟใหม่มาเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ต้องเตรียมไว้หลายๆหัวข้อนะครับอันนี้หัวข้อหรือการพาดหัวข่าวนะครับต่อไปในส่วนของรายละเอียดนะฮะ รายละเอียดเนี่ยจะเป็น ตัวบ่งบอกว่ากาแฟมะรุมของเราประกอบด้วยอะไรนะครับแล้วก็ มันสำคัญอย่างไรนะครับและเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคหรือผู้มุ่งหวังอย่างไรนะครับนี่เป็นส่วนสำคัญนะครับเราก็จะเตรียมเนื้อหาตรงนี้ไว้นะครับอาจจะไม่ต้องยาวมากนะครับ เพราะว่าเทคนิคเมื่อก่อนเนี่ยนะครับผมจะใช้ก็คือว่า เราไป Copy ในส่วนของหน้าเพจเลยนะครับวิธีนั้นผมก็ถือว่าเป็นการเป็นดีนะครับดีแต่ว่ามันจะยืดยาวไปหน่อยแล้วก็บางทีมันเป็นเรื่องของการที่ ผู้มุ่งหวังเข้ามาดูแล้ว โอ้ยขี้เกียจอ่านอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมาย่อนิดนึงนะครับแล้วก็เอาใจความสำคัญที่น่าจะดึงดูดผู้มุ่งหวังเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เรื่องของอีเมลแล้วก็เบอร์โทรนี่ก็สำคัญนะครับแล้วก็เตรียมไว้เพื่ออะไรครับเพื่อเราจะสามารถที่จะ Copy และ Paste ลงไปใน เว็บบอร์ดได้เลยนะครับเป็นวิธีการง่ายๆอันนี้คือการเตรียมเนื้อหานะครับ เราอาจจะเตรียมหลากหลายหมวดหมู่หน่อยหมวดหมู่ผู้บริโภคหมวดหมู่ นักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะต้องใช้หัวข้อและก็รายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะครับ พอเตรียมเนื้อหาเสร็จเรียบร้อยครับเราลองไปหา เว็บบอร์ดนะครับโดยวิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือเข้าไปใน Search Engine นะครับยกตัวอย่างเช่น Google นะครับแล้วก็ search คำว่า โฆษณาฟรีครับลงโฆษณาโฆษณาฟรีประกาศฟรีอะไรประมาณนี้ นะครับ ลองดูนะครับ โฆษณาฟรีนะครับ ก็จะมีเว็บไซต์ที่ให้บริการโฆษณาฟรีนี่เพียบเลยนะครับซึ่งเราก็จะต้อง พิจารณาดูนะครับว่าเว็บไซต์ตัวไหนที่น่าเชื่อถือแล้วก็มีคนเข้าค่อนข้างพลุกพล่านเยอะหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยนะครับได้ มี มีสิทธิ์นะครับมีโอกาสที่จะให้คนเห็นได้เยอะกว่านะครับ อันนี้เราก็ต้องเลือกเลือกสุ่มเอานะครับ แต่นี้ผมมีวิธีการที่จัดให้แล้วง่ายกว่านั้นนะครับนั่นก็คือว่าเราไปที่บางคนเนี่ยอาจจะไม่มีเวลามานั่งหานั่งอะไรเยอะนะครับว่าจะตรงไหนดีมันเยอะเหลือเกินนะครับเราก็ไปที่เว็บไซต์ richtimeteam ดอท คอม เนี่ยนะฮะเจ้าประจำเจ้าเก่าเนี่ยแล้วก็เข้าไปที่ตรงนี้ครับแหล่งโปรโมทเว็บฟรีนะครับอันนี้ผมจัดเตรียม เว็บไซต์นะครับที่ในส่วนของการที่ เป็นเว็บบอร์ดที่ค่อนข้างมีคุณภาพมากๆแล้วมีคนที่เข้าพลุกพล่าน มากๆนะครับและเป็นเว็บบอร์ดที่น่าเชื่อถือได้นะครับ ก็ตอนนี้มีด้วยกันหกสิบกว่าเว็บบอร์ดนะครับ ซึ่งอันนี้ผมต้องขอบคุณหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่ผมซื้อมาอ่านนะครับ โดย แต่งโดยคุณอรรถพลยุตพรนะครับเป็นผู้รวบรวมนะฮะ หรือป๋าเดเนี่ยนะครับวงการเขาจะเรียกป๋าเดป๋าเดเนี่ยนะครับ บุคคลท่านนี้เป็นคนรวบรวมมาให้ผมต้องขอบคุณคุณอรรถพลยุตพรมากนะครับยุตกรครับขออภัยด้วยครับ ก็สามารถที่จะคลิกแล้วก็ ไปสู่เว็บไซต์ได้อย่างง่ายดายนะครับยกตัวอย่างเช่นผมจะเข้าไปสู่เว็บไซต์ตัวนี้ ครับ อันนี้ผมเลือกไว้ให้แล้วนะครับเป็นเว็บบอร์ดที่มีคุณภาพเราจะเข้าสู่หน้า เว็บ ที่โพสต์ได้ทันทีนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ง่ายมากครับ ก็สามารถที่จะคลิกได้ทุกทุกตัวเลยนะครับลองดูนะครับ เราอาจจะโพสต์ วันละสิบเว็บบอร์ดอะไรอย่างนี้นะครับ ได้ นะครับเอาละครับ พอเราหาเว็บบอร์ดเจอแล้วนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเว็บบอร์ดที่ไม่ต้องสมัครสมาชิกนะครับซึ่งอันนี้เป็นข้อดีที่ที่เขารวบรวมมาให้เรานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเป็นทางลัดนะฮะที่ยอดเยี่ยมมากๆทีเดียว ทีนี้พอเราเข้ามาสู่ในขั้นตอนของการหาเว็บบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องมาสู่ขั้นตอนเรื่องการโพสต์นะครับ